คุณเนี่ยโชคดีจังเลยคุณจะบอกพวกเขาอย่างไรคะคือความโชคดีของแต่ละคนมันอาจจะมองไม่เหมือนกันนะ คือบางทีเนี่ยต้องลองมาเป็นพี่นะถ้าเราไม่เป็นเขาเนี่ยเราไม่รู้หรอกค่ะเหมือนกับสมมุติว่าถ้าเราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยดูเสมือนหนึ่งว่ามันดูสมบูรณ์แบบพี่ก็ไม่เชื่อถึงความสมบูรณ์แบบนะอาจจะดูว่าโอเคประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีเงินใช้อยู่สบายมีครอบครัวที่ดีแต่ถามว่าแล้วคนคนนั้นเนี่ยโชคดีหรือเปล่าเนี่ยพี่ก็มองว่ามันจะตีเป็นโชคมันก็คงลำบากถ้าพูดถึงเรื่องงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันก็ต้องมาจากตัวเราอะถูกไหมคนทำงานจะประสบความสำเร็จมันมาจากหลายปัจจัยอะค่ะโชคอาจจะเป็นส่วนหนึ่งดวงอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าความขยันความใฝ่รู้ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาอัปเดตหาความรู้ใหม่เปลี่ยนแปลงวิธีคิดอันนี้ต่างหากที่ทำให้การทำงานของเราอะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะระดับไหนนะคะคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จเรื่องงานจากการที่ต้องทำอะไรหลายอย่างอะถามว่าโชคดีไหมอะมันก็อาจจะมันคงตอบในตัวของมันเองอะมันก็ไม่ได้โชคดีหรอกแต่ว่ามันเกิดจากความพยายามความทุ่มเทแล้วก็ความตั้งใจต่างหากถ้าคนคนหนึ่งมี100 ล้านแล้วไปเทียบกับคนที่มีหมื่นล้านเนี่ยมันคงคิดว่าคนหมื่นล้านโชคดีกว่าเรานะเราทำไมเราไม่โชคดีอย่างเขา ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามองลงไปข้างล่างอะ เราก็จะมองว่าเราก็โชคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทียบหรือการคิดว่าใครโชคดีกว่าใครพี่คิดว่า มันมีทั้งข้างบนและข้างล่างอะเราก็ไม่น่าจะมองข้างบนตลอดเวลาและเราก็ไม่ควรจะมองข้างล่างตลอดเวลาเราควรจะมอง360องศาค่ะการที่เราจะทำงานที่ดีเราต้องทำยังไงบ้างถึงให้ได้ดีเนี่ยและในขณะที่อย่างสมมติ KTBGS เองเนี่ยองค์กรเรากำลังอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนแปลงอะสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเงินสดลดลงอะไรก็แล้วแต่มันถาโถมเข้ามาเนี่ยรายได้เราลดลงอะวิธีการทำมันก็ต้องเปลี่ยนไอ้ความยากนี่คือยากในการเปลี่ยนวิธีคิดของคนที่ทำงานร่วมกับเราว่าเอ้ยตอนนี้มันงานขาลงนะเราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนกระบวนการทำงานเราจะภูมิใจเราจะพราวว่าแบบเหมือน เราเป็นที่หนึ่งในวงการเนี่ยไม่ได้ ใช่ไหมคะแล้วทำยังไงให้อีกงานอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันถูก boost up ขึ้นมาหรือว่ามันโตได้นี่ก็ต้องไป boost อีกกลุ่มหนึ่งอีก <laughs> ว่าแบบคุณต้องไปขยายงานนะการขยายงานมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายคือเหมือนมีทรัพยากรเท่าเดิมแต่ต้องให้บริการมากขึ้นอย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะมันไม่ใช่ความโชคดีอะมันคือการทุ่มเท